อ้าวยก
Utan det.
ยกยกขึ้นค่ะยกขึ้นค่ะโยกค่ะโยก <laughs> ลุ้นให้ฝรั่งโยกอะค่ะเพื่อน
Räcker så.
ขอทำมั่งสิ
Vill du prova?
เดี๋ยวครูวะ ทำไงนะเมื่อกี้ Ska jag ta loss dem?
Jo.
คือมันใช้เวลานะเนี่ย อ้าวไม่ใช่ มันต้องใช้ความไวเพื่อนๆจ๋า คือคนที่เขาชำนาญแล้วเขาก็ทำได้เร็วเนาะ ทำเองอยู่เองทำเองอยู่แบบประหยัดเพื่อนๆจ๋า อยู่แบบประหยัด <laughs> อยากทำเองเป็นอะค่ะเพื่อนๆเนาะ อยากทำเองเป็นอะ อยากทำเองเป็นก็ต้องฝึกนะคะเพื่อน คือฝรั่งน่าจะคิดว่าเจ๊ทำงานช้านะเพื่อนๆเขาก็ไป ปลดล็อกอีกด้านหนึ่งเนาะ ทำอะไรไม่ทันใจเขา <laughs> อ๋อมือใหม่เนาะ นี่ เดี๋ยวมันจะหนักมากเลยนะคะเพื่อน อันนี้ไม่รู้เจ๊จะยกออกได้ไหม
Lugnt.
ชิม ชิมหน่อย ได้อยู่เพื่อนๆแล้วก็เราก็วางแล้วเราก็ หมุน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 ไป <laughs> โอเค
Ja.
Ska vi kontroll på den?
Jag kan lägga den där bara.
คือล้อรถที่ดีอ่ะ
Vi bara kolla så det är ganska ren.
ต้องเช็คด้วยนะคะว่าสะอาดหรือเปล่าเนาะ
Och så ganska rent här.
อ๋อนี่ไงถุงมือไม่มี ไม่ได้ใส่ถุงมือ
Ja, du fick ha handskar om du ville.
<laughs> ก็อันนี้ฝรั่งเขาก็ได้เขียนเอาไว้นะคะว่า อันนี้ ว่าล้อ
Det står hö höger, det står höger, höger fram där faktiskt.
ล้อเขาเขียน อ่า ข้างขวา
Men det går,
แล้วเราฟรามมา บอก
det, det, det går bra att ha den bak också.
เออต้องเช็คเอ่อรอยด้วยนะเพื่อนๆอันนี้เจ๊ดูแล้วปีหน้าต้องเปลี่ยนเนาะเอ่อ den snart måste byta va
Nej, det går allt bra. Men det är lite snedslitet på,
อืม ไม่รู้
på sidan där.
ใช่ แต่ว่า
Den går alltid i sommar.
แต่ว่ามันเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนแล้วค่ะเพื่อนๆถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวมันจะลื่นอันตรายนะเพื่อนๆเวลาฝนตกอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเราเอาไปใกล้ๆก่อนเดี๋ยวอันนี้สงสัยฝรั่งต้องช่วยเนาะ Ska du hjälpa mig?
Mm.
Oj. Då blir det fel.
Nej då.
ฮะ
Jag slår i den här ner bara. Ska ju ha den där. Det, det blir nog, det är nog rätt.
อือฮึ
Rätt så. Nu ska du titta så du har så hålen hamnar rätt bara. Tittar du i bulthålen där?
นี่เราก็ต้องหมุนล้อรถให้มันกุญแจสามารถล็อกไขเข้าไปได้อะค่ะเพื่อนๆมันจะมี
Ja, då kan du använda
มันจะมีช่องเนาะ
kan du använda en hylsa och, och ta med för att inte
ฮะ
använd den så. Så.
อ๋อนี่ต้องใส่กุญแจแบบนี้
Eller den.
อ๋อ
Då kan du sätta skruven rätt i där.
นี่เพื่อนๆต้องใส่แบบนี้ชึบใส่เข้าไปเมื่อกี้ตอนเราไขออกเราหมุนทางนี้เนาะเราก็ต้องหมุนทางนี้เนาะใช่ไหมฝรั่ง
Så ja.
วีมุสเตอร์นี่คือแม่บ้านต่างแดนทำเอง
Vi behöver inte dra åt den här, man kan sätta dit alla först.
ฮะ
Mm.
นี่ใส่ไปค่ะใส่ไปค่ะมันแหละเซ่
Ja.
สวิง ฝรั่งบอกว่าทำไมมาเปลี่ยนล้อรถใส่แจ็คเก็ตสวยจังเลย <laughs> เอาเอาว่าฝรั่งเขาไม่ตื่น
Sätt tillbaka den igen då så kan du lossa den.
อ๋อ <laughs> ตกใจหมดเลยน็อตไม่ยอมออกมาด้วยค่ะพี่น้อง เสื้อแจ็คเก็ตเนี้ยเจ๊ซื้อ มาไว้เก็บเห็ดหน้าหนาวเพื่อนๆหกสิบโครน ก็เลยไม่เป็นไรค่ะใส่ได้ค่ะ อ่ะมันก็ไม่ได้ยากนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันหนักนิดนึง มันค่อนข้างหนักนิดนึงเนาะแต่ถ้า เรา train ไปมันก็จะไม่หนักเนาะ อ้าวอันสุดท้าย สำหรับ ล้อนี้นะคะ เดี๋ยวให้ฝรั่งเขา control อีกทีหนึ่งค่ะ So
Det,
klart.
det blir bra. Ska vi sätta ner den här.
เอารถลงได้ค่ะ นี่ฝรั่งทำให้ดู นี่เขาหมุนติ้วเลยเพื่อนๆ <laughs> เออดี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 อันนี้ก็คือการเราประหยัดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปให้เขาเปลี่ยนให้ เดี๋ยวจะถามฝรั่ง Älskling, vad kostar den om vi kör in på verkstaden om de ska byta åt, åt oss då?
tvåhundra kronor tror jag.
อ๋อ ประมาณสองร้อยโครนเพื่อน อันนี้เราก็ประหยัดสองร้อยโครนเอาไว้กินพิซซ่าเนาะ <laughs> Då blir vi spar, spar, sparsam lite.
Ja.
ประหยัดได้สองร้อยโครนนะคะเพื่อน แล้วก็อ่าค่าค่าน้ำมันด้วยเนาะเพื่อนๆก็ได้อยู่เนาะ นับไปสองร้อยห้าสิบนะคะเพื่อนหยอดกระปุกเอาไว้ค่ะ เช็คเช็คฝรั่งเช็ค แล้วเราก็ต้องอ่า ดูความสะอาดด้วยนะเวลาเราเอาเอาออกเนาะ ดูความสะอาดตรวจตราให้เรียบร้อย ถ้าไม่สะอาดเราก็ต้องเช็ดให้มันเรียบร้อยอะค่ะเพื่อน นี่เดี๋ยวดูฝรั่ง ยกขึ้นอีกทีหนึ่งค่ะ ว่ายกเหมือนเจ้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวดู ไหนดูยกเหมือนกันวะ โอ้มันหนักนะเพื่อน <laughs> เราก็ต้องหมุนหารู รูน็อตอะค่ะ ทั้งจากด้านในและด้านนอกเนาะ นี่หมุนเหมือนกันเลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะใช้ตัว มาอัดแน่นอีกทีหนึ่งนะคะถ้าเขาเปลี่ยนเองอ่ะแป๊บเดียวเพื่อนๆแต่อันนี้เจ๊ ขอ เอ่อลองหัดทำด้วยนะคะ ต้องต้องทำประจำอะค่ะเพื่อนไม่งั้นเราจะจำไม่ได้นะคะเพื่อน
Rån.
<laughs> ร้อนอะ
Varmt.
ร้อน ร้อนดีไหม
Mm, ดี
ดี ดีมากๆเลย เช็คอัดแน่นอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ก็เดี๋ยวก็ต้องเช็คอีกทีหนึ่งอะค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเอ่อการที่เราอยู่ต่างประเทศนะคะเนื่องจากอากาศเดี๋ยวก็ มีหิมะเดี๋ยวก็ อากาศร้อนเข้ามานะคะเพื่อนล้อนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนหน้า เข้าหน้าร้อนเนาะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนตำรวจก็จะจัดการเปลี่ยนให้เราอะค่ะ <laughs> ก็คือปรับนั่นเองนะคะเพื่อน แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนอพอเช้ารุ่งรุ่งเช้าพอเช้าขึ้นมาเนี่ยมีหิมะอะไรลงอย่างเงี้ย ตำรวจตำรวจเขาไม่ว่าอะไรนะคะเพื่อนแต่ว่าช่วงนี้แหละช่วงประมาณนี้เลยตำรวจจะเช็คดีเลยค่ะเพื่อนว่า อ่าเราเริ่มเปลี่ยนล้อรถกันหรือยัง บางท่านก็เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะคะเพื่อนๆ ก็เหมือนจะ ได้เวลาเปลี่ยนเขาก็เขาก็รู้กฎของที่นี่ค่ะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวหน้าร้อนแล้วเราก็ใกล้จะได้ล้างรถกันแล้วค่ะเพื่อนช่วงนี้ยังยังล้างไม่ได้นะคะเพราะว่า เออจริงๆก็ล้างได้แหละค่ะแต่ว่าเจ๊ไม่ชอบล้างรถบ่อยเพราะว่ามัน มันเสียทั้งน้ำเสียทั้งเอ่อ การที่ คือน้ำยามันไปทำสีรถให้มันมันมันจืดอะเพื่อนๆ สึกหรอ ดีไหมร้อนดีไหม <laughs> ทำหน้าฟินเพื่อนๆ <laughs> ทำงานไปด้วยทำหน้าฟินไปด้วยเนาะอย่าซีเรียส <laughs> ห้ามซีเรียสค่ะ คิดคิดเอาไว้คิดเอาไว้ว่าประหยัดสองร้อย สองร้อยโครนนะ Vi sparar ju tvåhundra <laughs> แทงพอเด่น
Ja, precis.
แต่ว่าเจมีรถทั้งหมดมันสี่คันเนาะ ถ้าว่าสี่คันบวกลบคูณหารถ้าเราไม่เปลี่ยนเองก็ประมาณก็จะเสียประมาณแปดร้อยคนก็เยอะนะคะเพื่อนๆหลายหลายพันบาทเลยนะ เยอะเหมือนกันเนาะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนเองได้ก็ดีนะเพื่อนๆเนาะแนะนำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงตอนจบเลยเสร็จแล้วก็ เราก็ต้อง วัด วัดแรงวัด ความเสมอของล้อด้วยนะคะ <laughs> เสียงรถดังมากเพื่อนๆ ซึบ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ใกล้จะเรียบร้อยแล้วเหลือเช็คเอ่อ เปรียบแล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็อ่าเขาเรียก balance เช็คให้ล้อแน่นขึ้นนะคะ ต้องดูอีก ทีหนึ่ง
Vrider åt dem.
ล็อกให้แน่นค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องเอารถไป วิ่งดูนะคะว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเพื่อดูความ เสมอของล้อนะคะ เผื่อล้อมันเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต้องล็อกเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งค่ะ
Oj, oj, oj.
Ja. Nu sätter de där. Så.
เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะตอนนี้ก็ ล้อรถก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นชีวิตของเราสองคนที่อยู่ต่างแดนแล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะเจ๊ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็เกือบจะยี่สิบปีแล้วเนาะ ก็เรียนรู้อะไรได้เยอะแยะมากมายนะคะก็การเปลี่ยนล้อรถของเจ๊ก็ต้องเรียนรู้เรื่อยไปนะคะต้องเรียนรู้ต่อไปแล้วก็ จะไม่ย่อท้อ กับการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แหละค่ะเพื่อนๆอันไหนเราทำเองได้เราก็ทำเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อการ ประหยัดไปอีกแรงหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ได้ทำประโยชน์เมื่อยามเรามีแรงเราก็ทำเอง ได้เราก็ทำนะคะเพื่อนๆเนาะเอาไว้เราทำไม่ไหวเราค่อยให้สถานที่ที่เขารับเปลี่ยน ล้อรถหรือทำทุกอย่างเกี่ยวกับรถให้เราแทนนะคะอันนั้นก็คือเราก็ใช้เงิน เอ่อ เป็นสิ่งตอบแทนค่าแรงให้เขานะคะเมื่อถึงเวลานะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเอ่อเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ๊ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย